โอเค ปฐพีกลศาสตร์บทที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เชิงปริมาตรและน้ำหนักของดินเนาะ เวลาเราหยิบดินขึ้นมาสักก้อนหนึ่งเนี่ย มันจะไม่มีแค่ดินอย่างเดียวหรอก ภายในดินก็จะมีเม็ดดิน แล้วก็มีช่องว่างนะครับ ระหว่างดินนะเพราะเม็ดดินมันแบบเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนาะ ระหว่างเม็ดก็จะมีช่องว่างระหว่างกัน ในช่องว่างเหล่านั้นก็จะมีพวกน้ำและอากาศครับผสมอยู่ ซึ่งถ้าเขียนแบบนี้มันจะดูยากถูกไหม ดังนั้นเราต้องมาเขียน phase relation นะ มันก็คือการแบ่งดินน้ำและอากาศเป็นสัดส่วนกัน อ่า เดี๋ยวเราจะดึงดินทั้งหมดเนี่ยมากองไว้เป็นกองเดียวกัน ดึงน้ำทั้งหมดเนี่ยมากองไว้เป็นกองเดียวกัน และดึงอากาศทั้งหมดมากองเป็นกองเดียวกัน ซึ่งพอเขียนแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะสามารถแบ่งปริมาตรและน้ำหนัก ซึ่งไอ้ปริมาตรและน้ำหนักเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างหนึ่งก็คือแกมมาครับ อ่า จากแกมมาเนี่ยที่เราเรียนกันมาแล้วแกมมามันคือหน่วยน้ำหนักถูกไหม สูตรของมันก็คือน้ำหนักส่วนด้วยปริมาตรนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยาก ถ้าเรารู้ เอ่อ น้ำหนักของดินแล้วเนี่ย เราก็สามารถหาปริมาตรของดินได้โดยใช้แกมมาดิน ถูกไหม ถ้าเรารู้น้ำหนักของน้ำ เราก็สามารถหาปริมาตรของน้ำโดยใช้แกมมาน้ำ อ่า แต่ก็ในกรณีของน้ำหนักของอากาศนะครับ ในดินเนี่ย แต่ละก้อนเนี่ยมันจะมีอากาศอยู่น้อยมากแหละ คือถามว่าอากาศเนี่ยมันมีน้ำหนักไหม ในมันก็ต้องหาด้วยความดัน ถูกไหม ในวิชาอื่นมันก็หาได้ด้วยความดัน แต่ว่าในวิชาเนี้ยมันมีอากาศอยู่ในดินน้อยมาก ดังนั้นเราจะให้อากาศเนี่ยมีน้ำหนักเป็นศูนย์นะครับ แต่ว่าในปริมาตรเนี่ยอากาศมันมีปริมาตรไหม มี ยังมีอยู่นะครับ ก็ในส่วนของน้ำหนักเนี่ย เอ้ย ในส่วนของอากาศเนี่ยก็ไม่มีน้ำหนัก ก็ตัดออกไปไม่สามารถนำมาหา นำ นำมา ไม่ต้องนำมาหาแล้วกัน เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า อ่า ทีนี้ไอ้ปริมาตรของอากาศเนี่ยกับปริมาตรของน้ำเนี่ย เมื่อเอามารวมกันอ่ะ เราจะเรียกมันว่า เรียก เรียกมันว่าปริมาตรของช่องว่างนะครับ volume void เนี่ย มันย่อมาจาก void นะ ก็คือแทนด้วย วี วี นั่นเอง อ่า ส่วนปริ เอ้ย น้ำหนักรวมเนี่ย ถ้าเรารู้น้ำหนักรวมกับน้ำหนักดิน เอามาลบ เอาน้ำหนักรวมมาลบน้ำหนักดินก็จะได้น้ำหนักของน้ำ ถูกไหม หลักการเดียวกัน ถ้าเอาน้ำ ไอ้ปริมาตรของช่องว่างเนี่ย มาลบด้วยปริมาตรของน้ำ ก็ได้ปริมาตรอากาศ เอาเป็นว่าถ้าเรารู้สักสองตัว สักสองตัวในพวกเนี้ย ในเส้นสามเส้นน่ะ ถ้าเรารู้สองตัวเราก็หาอีกตัวหนึ่งได้ถูกไหม อ่า พื้นฐานก็ประมาณนี้ อืม ทีนี้ในเรื่องของดิน ในการที่เราจะแปลงปริมาตรเอน้ำหนักของดินเนี่ยเป็นปริมาตรดินนะ มันก็จะมี มันก็ใช้สูตรนี้แหละ ความสัมพันธ์ของแกมมาเท่ากับ W ส่วน V อ่า วิธีแปลง เราก็จะแปลงโดย สมมุติเรารู้ เอ่อ เรารู้ปริมาตรแล้วกัน เราอยากแปลงปริมาตรเป็น W เป็นน้ำหนัก เราก็แค่เอาแกมมาเข้ามาคูณครับ แกมมา S ก็คือแกมมาของดินนะ ซึ่งตัวแกมมามันก็คือ จี เอส คือความถ่วงจำเพาะของดินคูณกับแกมมาน้ำ มันมาจากไหน ไอ ไอตัวนี้ก็คือ จี เอส มันเท่ากับแกมมาดิน ส่วนด้วยแกมมาน้ำ ถูกไหม อ่า ผมก็อยากรู้แค่แกมมาดินอย่างเดียว ผมก็ย้ายแกมมาน้ำขึ้นมาคูณแค่นั้นเอง อ่า ตัวความถ่วงจำเพาะของดินเนี่ย มันจะอยู่ที่ สองจุดหก ถึง สองจุดแปด นะครับ ในแบบคุณภาพของดิน ที่เราจะนำมาใช้กัน จะอยู่มีความถ่วงจำเพาะในช่วงนี้ โอเค ทีนี้ในการหาปริมาตรของดินเนี่ย เราจะใช้การแทนที่น้ำครับ ก็คือใส่ดินลงไปในน้ำ แล้วก็วัดปริมาตรน้ำที่ล้นออกมา ก็คือปริมาตรของดินนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราถ้าเราใส่ดินลงไปในน้ำเฉยๆเลยเนี่ย ดินมันก็จะละลายน้ำถูกไหม ดังนั้นก่อนที่จะใส่ดินลงไปในน้ำก็จะต้องมีการเคลือบไขพาราฟีน เพื่อป้องกันน้ำเนี่ย น้ำมันซึมเข้ามาในดินน่ะ มันก็จะทำ ถ้ามีไขพาราฟีนดินก็จะไม่ละลายนั่นเองนะ ทีนี้ ปริมาตรที่ออกมาเนี่ย มันก็จะไม่ใช่ปริมาตรน้ำที่มันทะลักออกมาเนี่ย มันก็จะไม่ใช่ปริมาตรของดินอย่างเดียว มันก็จะเป็นปริมาตรของดินบวกปริมาตรของไขเคลือบพาราฟีนใช่ไหม เราก็ต้องมาคำนวณวิธีหาปริมาตรดินก่อนนะครับ วิธีหาปริมาตรดินก็ง่ายๆครับ ก็คือเอาปริมาตรดินบวกไขเนี่ยไปลบกับปริมาตรไขก็จะเหลือแค่ปริมาตรดินถูกไหม ปริมาตรไขเนี่ยหาจากไหน มันก็คือการเอาน้ำหนัก ก็คือความสัมพันธ์นี้แหละ แกมมาเท่ากับ W ส่วน V อ่า มันคือความสัมพันธ์นี้แหละ แค่ย้ายฝั่งกัน อ่า ไอปริมาตรไขเนี่ยก็ได้มาจากน้ำหนักของดินบวกไข อ่า ซึ่ง ซึ่งเราจะชั่งตอนที่เราเคลือบไขเสร็จแล้วถูกไหม ลบกับน้ำหนักดิน อันนี้ก็ชั่งก่อน ก่อนที่จะเคลือบไข เอามาลบกันก็จะเหลือน้ำหนักของไขอย่างเดียว ไขเคลือบพาราฟีน ไขพาราฟีนอ่ะ หารด้วยแกมมาของไขครับ ก็จะได้ปริมาตรไขมา แต่ทีนี้แกมมาไขหายังไง ก็มาตรงนี้ครับ แกมมาไขก็คือ ความถ่วงจำเพาะของไขพาราฟีนคูณกับแกมมาน้ำนั่นเอง อ่า ความถ่วงจำเพาะของไขพาราฟีนอ่ะ มันก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า เอาสุด เอาค่าที่เขาให้มาตรงนี้ครับ แทนค่าลงไปครับ แกมมาน้ำรู้อยู่แล้ว หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนนะ ออกมาก็จะได้ไขแกมมาของไขพาราฟีน เอาไปแทนค่าตรงนี้ครับ น้ำหนักตัวนี้ได้มาจากการชั่งน้ำหนักการทดลอง เอามาแทนค่าปุ๊บก็ได้ปริมาตรของไข ปริมาตรของไขก็เอามาแทนค่าตรงนี้ก็ได้ปริมาตรของดินขึ้นมานั่นเองนะ ในส่วนของการหาปริมาตรจากการเคลือบไขพาราฟีนก็ประมาณนี้ อ่า ทีนี้พอเรารู้ รู้น้ำหนัก รู้ปริมาตรทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็จะนำข้อมูลพวกนี้มาหาพารามิเตอร์ พารามิเตอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวบอกว่าดินชนิดนั้นๆน่ะมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยคือปริมาณความชื้น อ่า ไอปริมาณความชื้นเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบว่าในดินก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยมันมีน้ำหนักของน้ำเทียบกับน้ำหนักของดินน่ะมีค่าเท่าไหร่ อ่า เป็นสัดส่วนกันนะครับ เราจะแทนปริมาณความชื้นด้วย W ตัวเล็ก ตรงนี้ระวังนิดนึง คือน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักของดินหรือน้ำหนักของน้ำหรือน้ำหนักอะไรก็แล้วแต่ ใน ใน soil mechanics เนี่ยมันจะแทนด้วยตัว W ถูกไหม แต่ปริมาณความชื้นเนี่ยให้แทนเป็น W เล็ก ดังนั้นเขียนเวลาเขียนเนี่ยระวังนิดนึงนะครับว่า คือบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่า W W ถ้าคุณเขียนอย่างเงี้ยเขาอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นน้ำหนักก็ได้นะ ถูกไหม ดังนั้นเติมหยักให้มันหน่อยนึงให้มันดูเป็น W ตัวเล็กนะครับ อืม ทีนี้กรณีที่นำไปใช้งาน ค่าที่คุณคูณได้ตรงเนี้ย มันจะออกมาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยสามารถนำไปคำนวณได้เลย แต่ถ้าคุณอยากเอาไปแสดงผลว่ามันมีปริมาณความชื้นเท่าไหร่ คุณเอาไปคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ จาก ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ไอตัวเนี้ยเราจะใช้สำหรับแสดงผล หรือใช้บอกกับคนอื่นว่ามันมีความชื้นเท่าไหร่ แต่ในการคำนวณนะให้ใช้แค่ตัวทศนิยมตัวนี้นะครับ ในทุกพารามิเตอร์เลยใช้แค่ตัวทศนิยม โอเคปะอ่า ทีนี้ไปตัวต่อไปคืออัตราส่วนช่องว่างครับ มันก็จะเป็นการเทียบกันระหว่างปริมาตรของช่องว่างนะฮะ เทียบกับปริมาตรของดิน อ่า ว่ามีมากน้อยเท่าไหร่นะครับ อัตราส่วนช่องว่างเนี่ยก็จะแทนด้วยตัว e นะ ต่อไปเป็นความพรุน ความพรุนก็ ก็คือปริมาตรช่องว่างเทียบกับปริมาตรทั้งหมด อ่า ไอตัวนี้ก็แทนด้วยตัว n นะครับ สองตัวนี้มันจะมีความสัมพันธ์กัน ไอตัว e เนี่ยมันก็เท่ากับ n ส่วนด้วย n ลบหนึ่ง ส่วนตัว n เนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์กับตัว e คือ e ส่วนด้วย e บวกหนึ่ง อ่า ไอตัว ไอตัวเนี้ยเราต้องจำให้ได้ จำความหมายของมันให้ได้ แต่ไอตัวที่ผมวงสีส้มๆไว้เนี่ย จำก็ได้ ไม่จำก็ได้ ถ้าจำก็จะทำได้ไวขึ้น อะไรอย่างนี้ นะครับ ต่อไปเป็น ดีกรีความอิ่มตัว ไอ้ดีกรีความอิ่มตัวมันก็คือความชื้นในอากาศนั่นเองฮะ มันก็คือปริมาตรของน้ำเทียบกับปริมาตรช่องว่าง อ่า ซึ่งที่อยู่ในดินนะ ไอ้พวกนี้อยู่ในดิน ซึ่งเราจะแทนด้วยตัว S นะครับ S ดีกรีความอิ่มตัว นะ แล้วก็ต่อไปเป็นเปอร์เซ็นต์ช่องว่างของอากาศ แทนด้วยตัว เอ วี ครับ มันก็คือสัดส่วนของปริมาตรอากาศเทียบกับปริมาตรทั้งหมดของทั้งก้อนนั้นเลย อ่า สองตัวนี้ ไม่ใช่สองตัว สามตัวนี้ครับ ก็จะมีความสัมพันธ์ แบบนี้ คือ เอ วี เนี่ยเท่ากับ N วงเล็บหนึ่งลบ S อ่า ถ้า ถ้ารู้ตัวเนี้ย ก็ไม่ต้องไปไล่หาปริมาตรอะไรอย่างนี้ถูกไหม ถ้าเขาให้ N กับ S มาก็หา เอ วี ได้เลย ถ้ารู้ตัวนี้นะ ถ้าจำได้ก็จำนะครับ ช่วยร่นระยะเวลาในการทำโจทย์ได้เยอะเลย ทีนี้หลายคนก็จะงงว่า หลายคนมักจะตีความไม่ออกแล้วกันว่า ไอเนี่ย มันคืออะไรแล้วสูตรเนี่ยมันเยอะมันจำยากถูกไหม คือให้จำเป็นความหมายของมันนะครับ ไอปริมาณความชื้นเนี่ย หลายคนจะจำสลับกับไอตัวนี้ ไอดีกรีความอิ่มตัวเนี่ย ไอปริมาณความชื้นเนี่ย พยายามจำว่ามันคือความชื้นในดินแล้วกัน นะ แต่ว่าไอดีกรีความอิ่มตัวมันก็คือความชื้นในอากาศนั่นเองครับ ซึ่งสองสูตรนี้ต่างกัน อยู่ คือมันต่างกันด้วยน้ำ ไอตัวนี้ใช้น้ำหนัก ไอตัวนี้ใช้ปริมาตร ก็แล้วแต่เทคนิคการจำของแต่ละคนแล้วกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออัตราส่วนช่องว่างกับความพรุนเนี่ย บางคนก็จำสลับกันเนาะว่าอัตราส่วนช่องว่างคือ V V V ส่วนด้วย V อะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้มัน มันต้องฝึกทำโจทย์แล้วกัน ผมว่าผมแนะนำให้ทำแบบโจทย์เยอะๆแล้วกัน มันจะพอจำได้ แรกๆก็เปิดพลิกไปพลิกมากลับมาดูโจทย์ กลับมาดูสูตรหน่อย หลังๆก็มันจะคล่องขึ้นมาเองครับ มันจะจำซึมซับเข้าไปเอง อ่ะ ทีนี้ กรณีที่เขาให้ค่ามาแค่ W เขาให้ค่ามาแค่น้ำหนักรวมและ ความชื้นครับ ปริมาณความชื้น เขาก็จะมีสูตรมาให้ว่า ดับเบิลยู เอส เท่ากับปริมาตร เอ้ย น้ำหนักรวมส่วนด้วย หนึ่ง บวกกับปริมาณความชื้น ไอ้ตัวนี้เนี่ยมาจากไหนครับ มันก็คือ W รวมเนี่ย มันเท่ากับ W น้ำ บวกด้วย W ดิน อ่า ก็คือน้ำหนักน้ำบวกน้ำหนักดินได้น้ำหนักรวมนะครับ แต่ว่าโจทย์เนี่ย เขาให้ตัวนี้มา อีกสองตัวเนี่ยไม่ได้ให้ เขาให้เป็น เอ่อ นี่นะ เป็นความชื้นมา ไอ้ตัวความชื้นเนี่ย มันก็คือ น้ำหนักของน้ำส่วนด้วยน้ำหนักดินใช่ไหม มันก็คือตัวนี้นั่นเอง อ่า ทีนี้ถ้าผมจะใส่เข้าไปอย่างเงี้ย มัน มันไม่ได้ถูกไหม มันต้องใส่ทั้งสมการก็คือ W S W S อย่างนี้ ไอตัวนี้ตัดกันได้หนึ่งครับ ไอตัวนี้ตัดกันได้ไอนี่ใช่ไหม ปริมาณความชื้น อืม ก็คือหนึ่งบวกกับปริมาณความชื้นนี่แหละ จากนั้นผมก็สลับฝั่งกัน อืม ผมอยากรู้ปริมาตรดิน เอ้ย น้ำหนักดินถูกไหม มันก็คือ W ส่วนด้วยปริมาณความชื้นบวกหนึ่งเท่ากับ ดับเบิลยู เอส อ่า นี่คือที่มาของสูตรประมาณนี้ อืม ในกรณีที่เขาให้มาแค่น้ำหนักรวมกับปริมาณความชื้นนะ ก็สามารถหาได้แบบนี้ อืม ต่อไปครับ เรื่องของหน่วยน้ำหนักของดิน เมื่อกี้ที่เรากล่าวกล่าวไปถึงการสลับค่ากันเนี่ยนะ จากน้ำหนักเป็นปริมาตร แล้วก็จะใช้ตัวแกมมาดินถูกไหม แต่แกมมาดินที่เราใช้เนี่ยในแบบเรียนเนี่ย มันคือแกมมาดินสำหรับดินที่แบบมีลักษณะแบบน้ำอ่ะ เป็นเนื้อเดียวกันแบบเนี้ย เนื้อเดียวกันแนบเนียนสนิท ซึ่งมันไม่มีถูกไหม ในแบบเรียนอ่ะ เขาก็เลยใช้แค่คูณความถ่วงจำเพาะเนี่ย คูณกับแกมมาน้ำได้เลยนะครับ แต่ว่าในของจริงเนี่ยมันไม่มีแบบนั้น ในของจริงเนี่ยต่อให้อบแห้งนะครับ จนไม่มีน้ำเลย มันก็ยังเป็นช่องว่างแบบนี้อยู่ เป็นอากาศอยู่ดีนะฮะ ซึ่งดินแห้งเนี่ยเขาเรียกว่า dry weight unit เราใช้สัญลักษณ์ย่อว่า แกมมา D อ่า มันก็มีค่าเท่ากับ มันจะคล้ายๆกับตัวบนเนี่ยแหละ ไอตัว จี เอส เนี่ยเราไม่ เราไม่สามารถใช้ตัว จี เอส อย่างเดียวได้ ใช่ไหม เพราะว่าถ้าใช้ตัวความถ่วงจำเพาะอย่างเดียวเนี่ย มันก็คือดินแบบว่าเนียนเรียบเสมอกัน ทีนี้มันไม่ ไม่เนียนเรียบเสมอกัน เราก็ต้องมาปรับแก้ครับ โดยการหารด้วย หนึ่ง บวก e ก็คืออัตราส่วนของช่องว่างนั่นเองนะครับ คูณด้วยกับแกมมาน้ำ ส่วนแกมมาน้ำเนี่ยเหมือนเดิม ยังไงเราก็ต้องคูณแกมมาน้ำ อ่า พยายามจำแบบนี้แล้วกันนะ ต่อมาเป็นดินที่มันมีความชื้นตามธรรมชาติครับ ที่เราไม่ได้อบแห้ง ปล่อยดินทิ้งไว้ ปล่อยดินก้อนทิ้งไว้ มันก็จะมีความชื้นเข้ามาแทรกอยู่ในอากาศนะฮะ ตามความชื้นสภาพอากาศนั้นๆ เราเรียกว่า total unit weight สัญลักษณ์ย่อก็คือ แกมมา T นะครับ T ก็ย่อมาจาก total นั่นเอง มันก็เท่ากับคล้ายๆสูตรบนเลยเห็นไหม เท่ากับ จี เอส จี เอส บวกกับ E S E คืออัตราส่วนช่องว่างถูกไหม S คือดีกรีความชื้นในอากาศ สองตัวนี้คูณกันมันก็หมายความว่าในอากาศนั้นมีความชื้นอยู่เท่าไหร่ นั่นเอง นะ ส่วนที่เหลือก็หารด้วย หนึ่ง บวก e เหมือนเดิม มันเพิ่ม e บวก s มาเพราะว่ามันมีน้ำ มันมีน้ำเพิ่มขึ้นมาไง แต่ไม่รู้ว่ามีน้ำเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็อาศัยตัว s เนี่ยเป็นตัวบอกว่าน้ำเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นั่นเอง แล้วก็คูณแกมมาน้ำเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็มีดินอีกประเภทหนึ่งก็คือดินที่แช่น้ำไว้เลย ไอ้ตัวนี้ก็จะมีความชื้นอิ่มตัวเพราะว่าน้ำเข้ามาแทรกแทนที่อากาศไปหมดนะครับ มันก็คือ saturated saturated unit weight อ่า ย่อมาจาก ไอ้ตัวย่อของมันก็คือ แกมมา เอส เอ ที ผมเรียก แกมมา saturate แล้วกัน อ่า ไอ้สองตัวเนี้ยสูตรเหมือนกันนะ อ่า แต่สังเกตว่าตัว S มันหายไปถูกปะ คือในตัว saturate เนี่ยมันคือน้ำไหลมาเต็มแทนที่เลย มาแทนที่อากาศเลย จากสูตรเนี่ย S มันเท่ากับปริมาตร อุ้ย ปริมาตรน้ำเทียบกับปริ เดี๋ยวนะ ปริมาตรช่องว่างถูกไหม อืม ในกรณีที่น้ำเนี่ยมันเต็มช่องว่าง นั่นแปลว่า เอ่อ ปริมาตรของน้ำเนี่ยมันเท่ากับปริมาตรช่องว่างถูกไหม ดังนั้นสองตัวนี้ตัดกัน มันก็ได้หนึ่งนั่นเอง อ่า พอมันได้หนึ่งเนี่ย เขาก็เลยไม่เขียนลงไปในสูตรไง เพราะตัว S เนี่ยมันยังมีแต่มันมีค่าเป็นหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิม ทีนี้มันก็จะมีสูตรลัดอยู่ว่า สมมุติถ้ารู้ไอตัวแกมมาแกมมา total เนี่ยปุ๊บเราก็สามารถหาแกมมา dry ได้เลย โดยการเอาแกมมา total เนี่ยหารด้วยหนึ่งบวกกับเอ่อปริมาณความชื้น ก็เหมือนตัดความชื้นออกไปนั่นเองไอตัวนี้มันมีความชื้นอยู่ใช่ไหมเราเอาความชื้นเอาความชื้นมาหารก็จะเหลือเอ่อปริมาตรเอหน่วยน้ำหนักของดินแห้ง โอ้ย <laughs> เบลอไปหมด อ่ะหรือถ้าเรารู้เราจำสูตรนี้ได้อ่า G จี เอส บวกปริมาณความชื้นคูณกับ จี เอส หารด้วยหนึ่งบวก E คูณด้วยแกมมาน้ำก็จะสามารถหาตัวนี้ได้เหมือนกัน ในกรณีที่เราไม่รู้ E หรือ S อะไรอย่างนี้นะ หรือไอตัวนี้ก็แทนค่าลงไปครับ ในกรณีที่เรารู้แค่ความชื้นนะ รู้แค่ความชื้นก็สามารถหาไอตัวนี้ได้แล้ว เพราะมันไม่ต้องมันไม่จำเป็นต้องใช้ปริมาตรอากาศอะถูกปะเพราะว่า saturate เนี่ยมีความชื้นอยู่เต็มไปหมดแล้ว อันไอส่วนข้างหลังเนี่ยไม่จำเป็นต้องจำได้ก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นสูตรลัด มันจะทำให้ทำโจทย์ได้ไวขึ้นแค่นั้นเอง ทีนี้กรณีที่เขา ให้ค่ามาแบบเป็นดีกรีความอิ่มตัวเท่านี้ อัตราส่วนช่องว่างอย่างนี้ ให้หาปริมาณความชื้น อ่า ในกรณีที่แบบขอให้ค่ามาแบบเนี้ย เราไม่สามารถหา เอ่อ น้ำหนักหรือปริมาตรส่วนที่เหลือได้ถูกไหม ก็หาได้แหละ ก็คือแปลง S เป็นปริมาตรอะไรอย่างนี้ แปลง E เป็นปริมาตรอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าจะให้ไวก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับ ก็ไอสูตรเนี้ยมันเดี๋ยวผมพิสูจน์สูตรให้ดูแล้วกัน S เนี่ยมันเท่ากับปริมาตรของน้ำส่วนด้วยปริมาตรของช่องว่างทั้งหมดถูกไหม ส่วน E เนี่ยมันเท่ากับปริมาตรของช่องว่างส่วนด้วยปริมาตรของดิน อัตราส่วนช่องว่างไง อัตราส่วนช่องว่างเทียบกับดิน เท่ากับปริมาณความชื้นมันก็คือน้ำหนักของน้ำส่วนน้ำหนักของดิน ส่วน จี เอส เนี่ยมันคือแกมมาน้ำ เอ้ย มันคือแกมมาดิน ส่วนแกมมาน้ำ ถูกไหม อ่า สองตัวนี้ตัดกันก่อน เหลือปริมาตรน้ำส่วนปริมาตรดิน เท่ากับน้ำหนักของน้ำส่วนน้ำหนักของดิน ไอ้ส่วนแกมมาดินน่ะ มันก็คือน้ำหนักของดินส่วนปริมาตรของดิน ส่วนแกมมาน้ำเนี่ย มันก็คือน้ำหนักของน้ำส่วนปริมาตรของน้ำใช่ไหม มันอยู่ข้างล่างก็กลับส่วนกลับเศษเป็นส่วน เป็นปริมาตรของน้ำส่วนน้ำหนักของน้ำ อ่า ทั้งหมดเนี่ยครับ มันสามารถตัดกันได้หมดเลย เห็นไหม ตัวนี้ตัดตัวนี้ ตัวนี้ตัดตัวนี้ ตัวนี้ย้ายฝั่งไป ตัดกัน ตัวนี้ย้ายฝั่งไปก็ตัดกัน นะครับ สุดท้ายมันก็จะเป็นได้หนึ่งเท่ากับหนึ่งนั่นเอง นะ เป็นที่มาของสูตรนี้ แต่ไม่ต้องจำแบบ ใครจำแบบเข้าใจแบบนั้นได้ก็ดีนะครับ ใครจำไม่ได้ก็จำแค่ เอส อี เท่ากับปริมาณความชื้นคูณด้วยความถ่วงจำเพาะแล้วกันนะ สุดท้ายนี้ก็ลองทำโจทย์ดูครับ สมมุติว่าให้มาแค่น้ำหนักดิน น้ำหนักรวมนะ ตัวอย่างดิน น้ำหนักเท่านี้ ปุ๊บ มีปริมาตรเท่านี้ และมีความชื้น ปริมาณความชื้นอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลองเอาข้อมูลพวกนี้ครับ ข้อมูลที่มีแค่นี้ไปหาพารามิเตอร์ทั้งหมดนะครับ หาปริมาตร หา เอ้ย หาพารามิเตอร์ทั้งหมดนี้ แล้วก็หาแกมมา total นะฮะ ลองดูกำหนดค่าความถ่วงเฉพาะให้เท่านี้ อืม คิดว่าข้อมูลเท่านี้ก็เพียงพอต่อการทำโจทย์ข้อนี้แล้วนะ ลองทำดูหลายๆข้อ สมมุติโจทย์ขึ้นมาเองก็ได้ ลองเปลี่ยนตัวนี้ไม่เอา เอาแค่น้ำหนักดิน น้ำหนักดินมากับปริมาตรน้ำมา อะไรอย่างนี้ หาได้ไหม หาที่เหลือได้ไหม ลองฝึกดูนะครับ